ถ้าคุณเป็นแฟน iPhone เตรียมใจไว้เลยโลกของสมาร์ทโฟนกำลังจะสั่นสะเทือน เพราะการมาถึงของ iPhone 17 Series จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับ iPhone แบบพลิกโฉมครั้งใหญ่ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดที่แม้แต่สาวกตัวยงก็อาจยังไม่รู้ แต่ประเด็นที่ต่างก็ถกเถียงกันอยู่ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่อาจทำให้หลายคนต้องปรับตัวครั้งใหญ่ iPhone 17 Air ร่างบางสุดขีดที่สร้างเซอร์ไพรส์ พูดถึงนวัตกรรมใหม่ในปีนี้คงต้องยกให้ iPhone 17 Air ที่บางเฉียบเพียง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร บางจนแทบลืมหายใจ ขนาดหน้าจอ หกจุดหก นิ้วชิปประมวลผล เอ สิบเก้า และ แรม สิบสอง จี บี ห่อหุ้มทุกความล้ำไว้ในบอดี้น้ำหนักเบาแต่ไม่ทิ้งเรื่องพลังเพราะมีกล้องหลังเดี่ยวความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้า ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเหมาะกับสายเทรนด์และนักสร้างคอนเทนต์ที่ต้องการมือถือพกง่ายทั้งแรงและว้าว iPhone 17 Pro แรงทนทะลุทุกขีดจำกัด ปีนี้ Apple จัดเต็มกับ iPhone 17 Pro ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ผสานกระจกกับอลูมิเนียมแบบสุดเท่เพิ่มความอึดให้บอดี้และกล้องหลัง สาม เลนส์วางเรียงแนวนอนในโมดูลขนาดใหญ่ทุกเลนส์จัดเต็ม สี่สิบแปด เอ็ม พี พร้อมชุดเลนส์ telephoto แบบอัปเกรดชิปเซ็ตใหม่ เอ สิบเก้า Pro แรงทะลุขีดสุดเพื่อมือโปรโดยเฉพาะและนี่แหละ จุดที่กระแสวิจารณ์มาแรงเพราะดีไซน์นี้อาจถูกใจบางกลุ่มแต่ก็มีคนที่คิดถึงสไตล์เดิมๆของ iPhone เช่นกันคุณคิดอย่างไร ไม่หมดเพียงเท่านั้นรุ่นโปรรองรับชาร์จไร้สายเร็วขึ้นเป็น ยี่สิบห้า ดับเบิลยู ผ่าน ชี สองจุดสอง แถมหน้าจอยังใช้วัสดุเคลือบใหม่ป้องกันรอยขีดข่วนและลดแสงสะท้อนได้ดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา กล้องหน้า ยี่สิบสี่ เอ็ม พี พลิกหน้าประวัติศาสตร์ iPhone นักเซลฟี่และผู้สร้างคอนเทนต์ยิ้มได้เลยเพราะกล้องหน้าของ iPhone 17 Series All Model จะได้รับการอัปเกรดระดับประวัติศาสตร์เป็น ยี่สิบสี่ เอ็ม พี คมกริบทุกมิติไม่ว่าคุณจะใช้วิดีโอคอลไลฟ์สดหรือบันทึกช็อตสุดพิเศษคุณจะสัมผัสความละเอียดและสีสันที่เก็บครบแบบที่มือถือรุ่นเก่าให้ไม่ได้เลยแล้วอย่างนี้สมาร์ทโฟนคู่แข่งจะตามทันจริงหรือ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ทุกรุ่นไม่ต้องเลือกโปรก็ได้ฟีเจอร์เทพ รอกันมายาวนานในที่สุด Apple ก็เตรียมนำหน้าจอ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์มาให้ครบทุกโมเดลของ iPhone 17 ใช้รุ่นไหนก็ได้สัมผัสความลื่นมือระดับโปรไม่ว่าจะส่องฟีดโซเชียลหรือเล่นเกมก็ smooth เกินคำบรรยายอย่างนี้เลือกเครื่องก็ง่ายขึ้นเยอะแต่คุณว่า ProMotion จำเป็นขนาดนั้นไหม Wi-Fi 7 eSIM Only ปูทางสู่ยุคใหม่แบบไม่มีถอยหลัง มาถึงฟีเจอร์ที่หลายคนจับตา Apple พัฒนาและติดตั้งชิป Wi-Fi เทคโนโลยีล่าสุด Wi-Fi เจ็ด ใน iPhone 17 ทุกเครื่องรับประกันเน็ตแรงและเสถียรกว่าทุกยุคที่ผ่านมาอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ Apple ตัดถาดซิมการ์ดทิ้งไปเลยโดยจะรองรับเฉพาะ eSIM เท่านั้นแล้วผู้ใช้ในประเทศไทยซึ่งร้านมือถือบางแห่งยังใช้ซิมการ์ดอยู่จะได้รับผลกระทบไหม หรือมันคือก้าวสู่อนาคตที่คนทั่วโลกต้องปรับตัว สรุปนี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่เป็นการปฏิวัติ งานเปิดตัว iPhone 17 Series ครั้งนี้บอกชัดว่า Apple เลือกพลิกหน้าใหม่สู่นิยามแห่งอนาคตไม่ใช่แค่ปรับสเปคแบบเดิมๆค่ำคืนวันที่ เก้า กันยายนนี้แฟนๆ จะได้เห็นกับตาว่าทุกสิ่งที่เราคาดหวังกันไว้นั้นจะตรงใจขนาดไหน และนี่คือประเด็นที่คนส่วนใหญ่ยังไม่พูดถึง